I am fine. ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีตอนแลงค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านแรกใครเอ่ย แฟนคลับมาแล้วนะคะ ต้องยืดขาสักหน่อย คุณชาติ แฟนคลับ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวขอยืดแข้งยืดขาก่อนนะคะ จะได้วอร์มร่างกายนะคะ ออกมาจากออฟฟิศนะคะ สวัสดีค่ะ คุณฟิลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องของวันพรุ่งนี้ คุณฟิล คนน่ารักครับ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเมธา สวัสดีค่ะ คุณณัฐวัฒน์นะคะ คุณฟิลหวัดดี ไรเตอร์นะคะ แฟนคลับหวัดดี ลุงบี้หวัดดีค่ะ แฟนคลับดั้งเดิมเลยนะคะ ชีวิตลิขิตเองใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภัทรพร สวัสดีค่ะ วัยรุ่นปี เอ่อ สวัสดีค่ะ คุณบรรจงหุ่นสวยมากครับ <laughs> สู้ๆค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ มา มาวิ่งแข่งกันได้นะคะ แข่งกันนะคะ ไม่ได้แข่งกับฝนนะคะ โอเคไหม เออ นะคะ หัวใจไร้รัวๆค่ะ เซฮายจากแฟนคลับต่างประเทศกันเลยทีทีเดียวนะคะ ก็อยู่บนออฟฟิศนะคะ ก็มายืดแข้งยืดขาก่อนนะก่อนที่จะวิ่งนะคะ เดี๋ยวร่างกาย heat stroke นะคะ สวัสดีค่ะ คุณปักใต้บ้านเรานะคะ เด็กเมืองลุง วัดดี วัดดีต่อเย็น I love you baby oh thank you มาถึงก็บอกรักกันเลยทีเชียวทีเดียวนะคะ พอแล้วความรักจริงอ่ะเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Say hi นะคะ อิสมิล อิสมิล <laughs> ไม่รู้เขาชื่ออะไรนะคะ แต่ say hello say hi นะคะ สำหรับแฟนคลับชาวต่างชาติเลยนะคะ อ่า เอาสักนิดนะคะ พิชิตไขมันนะคะ วันนี้ไม่เยอะนะคะ เบาๆ สบายๆนะคะ ฟินฟินชิลๆนะคะ อืม สวัสดีค่ะ หญิงแหม่มนะคะ สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายกันค่ะ สวัสดียามแลงครับ วัยรุ่นบอก คุณน็อตไง เข้าใจปะ เข้าใจค่ะ ก็สวัสดีทักทายนะคะ คุณหญิง คุณหญิงแหม่มนะคะ ก็เดี๋ยวออกกำลังกายกันนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ รู้สึกว่าฝุ่นควัน เอ้ย โอเค ฝุ่นควันนะคะ ได้สงบลงแล้วนะคะ คุณครูตั้มนะคะ ยิ่งว่ายิ่งยุ คุณยุทธภูมิ สวัสดีนะคะ คุณจิราวัฒนามาแล้วครับคนมาแล้วคนสวย สวัสดีค่ะ หัวใจไร้รัวๆนะคะ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับกันนะคะ ขอบพระคุณมากมายนะคะ ก็ยืดเส้นยืดขาก่อนนะคะ เมื่อวานได้เรียนผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราไปนะคะ บอกว่าจะต้องมีการออกกำลังกายด้วยนะคะ ป้องกันการเกิดกระดูกเปราะกระดูกพรุน แล้วก็ช่วยให้ร่างกายดูดซึมอาหารสารอาหารได้ดีนะคะ ก็จะมีวิ่งด้วยบอดี้เวทด้วยนะคะ ก็คละเคล้ากันไปนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ คุณอัครวัฒน์ คุณอนุชิตนะคะ สวัสดีทักทาย เซฮายนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวไปวิ่งละ ก็เดี๋ยวขอลากันตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วพบกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไป ขอบพระคุณสำหรับคำทักทาย ขอบพระคุณสำหรับ เอ่อ สติกเกอร์นะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีจ้า